มาซื้อกับข้าวเข้าบ้านค่ะลูกชายพามาซื้อกับข้าว มีเนื้อ โบโลน่าค่ะ ซื้อโบโลน่าไปกินตอนเช้ากับกาแฟ ไข่ดาวสลัด นะคะ ซื้อเฟรนช์ฟราย มาซื้อกับข้าวเข้าบ้านค่ะลูกชายพามาซื้อกับข้าว มีเนื้อ แม่หาปลาทิพย์อ่ะ มีกุ้งต้มด้วยค่ะกุ้งต้มน้ำปลา แม่หาปลาทิพย์อ่ะมาไปกินตอนเช้ากับกาแฟ ไข่ดาวสลัด อ๋อ ส่วนนี้ก็เป็น ตอนนี้ได้สาม ส่วนนี้ก็เป็น แม่หาปลาทิพย์อ่ะ แม่หาปลาทิพย์อ่ะเอาไปกินตอนเช้ากับกาแฟ ไข่ดาวสลัด มีกุ้งต้มด้วยค่ะกุ้งต้มน้ำปลา คลิปนี้ขอจบที่เฟรนช์ฟรายนะคะ วันนั้นเพื่อนซื้อไปอร่อยดี ปลาทิพย์มันจะเป็นแผ่นเอาไปทอดอ่ะ มันบอกอยู่โซนแถวนี้ลองไปโซนนู้นดู ฉัน สะโพกหมู ตอนนี้ได้สามเขาบอกให้ไปถามน้องเสื้อแดง นะคะ ซื้อเฟรนช์ฟราย ตอนนี้ได้สาม โบโลน่าค่ะ ซื้อโบโลน่าวันนั้นเพื่อนซื้อไปอร่อยดี ปลาทิพย์มันจะเป็นแผ่นเอาไปทอดอ่ะ มันบอกอยู่โซนแถวนี้ลองไปโซนนู้นดู ฉัน สะโพกหมู เขาบอกให้ไปถามน้องเสื้อแดง มีกุ้งต้มด้วยค่ะกุ้งต้มน้ำปลา มีกุ้งต้มด้วยค่ะกุ้งต้มน้ำปลา แม่หาปลาทิพย์อ่ะ คลิปนี้ขอจบที่เฟรนช์ฟรายนะคะ โบโลน่าค่ะ ซื้อโบโลน่านะคะ ซื้อเฟรนช์ฟราย ชั้น สะโพกหมู มีกุ้งต้มด้วยค่ะ กุ้งต้มน้ำปลา ตอนนี้ได้สาม แม่หาปลาทิพย์อ่ะ คลิปนี้ขอจบที่เฟรนช์ฟรายนะคะ เขาบอกให้ไปถามน้องเสื้อแดง โซนนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายเขาบอกให้ไปถามน้องเสื้อแดง เขาบอกให้ไปถามน้องเสื้อแดง มีกุ้งต้มด้วยค่ะ กุ้งต้มน้ำปลา นะคะ ซื้อเฟรนช์ฟราย โซนนี้จะเป็นเฟรนช์ฟราย นะคะ ซื้อเฟรนช์ฟราย วันนี้วันอาทิตย์แมคโครคนเยอะค่ะ แม่หาปลาทิพย์อ่ะ โบโลน่าค่ะ ซื้อโบโลน่านี่ สะโพกหมู คลิปนี้ขอจบที่เฟรนช์ฟรายนะคะ วันนั้นเพื่อนซื้อไปอร่อยดี ปลาทิพย์มันจะเป็นแผ่นเอาไปทอดอ่ะ มันบอกอยู่โซนแถวนี้ลองไปโซนนู้นดู แล้วจะซื้ออะไรเนาะปลาทิพย์ปลาทิพย์ ปลาทิพย์อยู่ไหนเนาะ